สวัสดีเช้าวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโคปาอเมริกา ซึ่งวันนี้มีอัปเดตผลของรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันอีก สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นโคลัมเบียถล่มเอาชนะปานามาไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ และอีกหนึ่งคู่เป็นอุรุกวัยเอาชนะการยิงจุดโทษบราซิลไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในช่วงเวลาปกติและต่อเวลาพิเศษ ศูนย์ศูนย์ ทำให้ทั้งโคลัมเบียและอุรุกวัยเป็นสองทีมที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นอวิสปาฟุกุโอกะแพ้เกียวโตซังกะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนเจลีกหลังจบนัดล่าสุดกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นมาชิดาเซวีที่มี สี่สิบหก คะแนน อันดับ สอง คาชิมะแอนเลอร์ สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สาม กัมบะโอซาก้า สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สี่ วิสเซลโกเบ สี่สิบ คะแนน อันดับ ห้า เซเรโซโอซาก้า สามสิบหก คะแนน ส่วนอันดับ หก เป็นอวิสปาฟุกุโอกะที่มี สามสิบห้า คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ โดยจากการเก็บ สาม คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้เกียวโตสังกัดเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด คะแนนแต่ยังคงรั้งอันดับ สิบแปด ของตารางเช่นเดิมครับ ส่วนอันดับ สิบเก้า เป็นโชนันเบลมาเร่มี สิบเก้า คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นคอนซาโดเลซัปโปโรที่มีเพียง สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นแทยอนซิติเซนเสมอกันกับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง และผลอีกคู่เป็นกังวอน เอฟ ซี เอาชนะกวางจู เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเคลีกล่าสุดกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นคินซอนซันมูที่มี สี่สิบ คะแนน อันดับ สอง อุนซานฮุนได สามสิบเก้า คะแนน อันดับ สาม โปฮังสตีลเลอร์ สามสิบแปด คะแนน อันดับ สี่ กังวอน เอฟ ซี สามสิบเจ็ด คะแนน และอันดับ ห้า เป็นซูวอน เอฟ ซี ที่มี สามสิบสี่ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบราซิลเซเรียอา ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป ห้า คู่ครับ โดยเริ่มจากฟลาเมงโกเสมอกับคุยาบ้าไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นเซาเปาโลเอาชนะบรากันติโนไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครูไซโรชนะโครินเทียนไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ฟอร์ตาเลซาชนะฟลูมิเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และยูเวนตูเด้เอาชนะเกรมิโอปอร์โตไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนบราซิลเซเรียอากันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งยังคงเป็นฟลาเมงโกที่มี สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนอันดับ สองถึงห้า ต่างก็มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากันครับ ซึ่งได้แก่โบตาโฟโก พาไมรัส เซาเปาโล และบาเฮียครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกากันครับ ซึ่งวันนี้มีอัปเดตผลการแข่งขันกันทั้งหมด แปด คู่ โดยเริ่มจาก เอฟ ซี ซินซินเนติถล่มเอาชนะอินเตอร์ไมอามี่ไปได้ หก ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นฟิลาเดลเฟียยูเนียนเสมอกันกับนิวยอร์กเรดบูล ศูนย์ศูนย์ โคลัมบัสครูเอาชนะโตรอนโต เอฟ ซี สี่ ประตูต่อ ศูนย์ และออร์แลนโดซิตี้ชนะ ดี ซี ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่ต่อมาเป็นมอนทรีออลอิมแพคเสมอกับแวนคูเวอร์ไวท์แคป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ออสติน เอฟ ซี ชนะนิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี สอง ประตูต่อ หนึ่ง ริวซอลเล็กเอาชนะแอตแลนตายูไนเต็ดไปได้ ห้า ประตูต่อ สอง และคู่สุดท้ายเป็นซีแอตเทิลซาวเดอร์เอาชนะนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชันไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กันครับ โดยในสายตะวันออก อันดับ หนึ่ง เป็น เอฟ ซี ซินซินเนติที่มี สี่สิบแปด คะแนน อันดับ สอง อินเตอร์ไมอามี่ สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สาม โคลัมบัสครู สามสิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ นิวยอร์กเรดบูล สามสิบหก คะแนน และอันดับ ห้า เป็นนิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี ที่มี สามสิบห้า คะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของสายตะวันตกกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ที่มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับ สอง ริวซอลเลก สี่สิบสาม คะแนน อันดับ สาม แอล เอ Galaxy สี่สิบ คะแนน อันดับ สี่ โคโลราโดราปิด สามสิบสี่ คะแนน และอันดับ ห้า เป็นแวนคูเวอร์ไวท์แคปที่มี สามสิบสอง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาลีกซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ครับ โดยเริ่มจาก เอ ไอ เค โซนาแพ้คามาไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ไอ เอฟ เค วานาโมชนะ ไอ เอฟ เค โกเทนเบิร์ก สอง ประตูต่อ ศูนย์ โมโมถล่มเอาชนะฮามสตัดไปได้ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง และ จี เอ ไอ เอส โกเทนเบิร์กเสมอกับฮัมมาบี้ไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนสวีเดนออสเวนคาลีกกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นโมโมที่มี สามสิบห้า คะแนน อันดับ สอง มอบี้ ยี่สิบหก คะแนน อันดับ สาม เยกาเดน ยี่สิบห้า คะแนน อันดับ สี่ ฮัมมาบี้ ยี่สิบสอง คะแนน และอันดับ ห้า เป็น จี เอ ไอ เอส โกเทนเบิร์กที่มี ยี่สิบสอง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลิกา ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ครับ คู่แรกเป็นคู่ พี เอส เอาชนะกานิสตันเฮลซิงกิไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และผลอีกคู่เป็นมาริฮามแพ้ฮากาไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลนอร์เวย์อิลิซีเรียลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป หก คู่ครับ โดยเริ่มจากโบโดกลิมเอาชนะ เอส เค บรานไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็น เอฟ เค โมเอาชนะลิวสตอมไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ออสโลคามาราทีนแพ้ไวกิ้ง เอฟ เค หนึ่ง ประตูต่อ สอง ฮาคามามาราทีนเสมอกับทรอมโซ ศูนย์ศูนย์ เฮาเกซุนแพ้ชาร์ปบอก หนึ่ง ประตูต่อ สอง และคู่สุดท้ายเป็นโรเซนบอกเอาชนะออสเกรแลนด์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันครับ โดยสำหรับโปรแกรมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาก็จะมีลงแข่งขันกันช่วงเช้าวันนี้กันอีก หก คู่ครับ โดยเริ่มจากอุสตันไดนาโมจะพบกับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี คู่ต่อมาเป็นสปอร์ติ้งแคนซัสซิตี้จะพบกับ เอฟ ซี ดัลลัส ซานโฮเซเอิร์ธเควกจะพบกับชิคาโกไฟร์ และโคโลราโดราปิดจะพบกับเซนต์หลุยส์ซิตี้ คู่ต่อมาเป็น แอล เอ Galaxy จะพบกับมินนิโซตายูไนเต็ด และคู่สุดท้ายจะเป็นพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์จะพบกับเนชวิลล์ เอส ซี ครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาลีกซึ่งวันนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก สอง คู่ โดยจะเป็นนอร์โคปิงจะพบกับเยอร์กาเดน และว่าเทรัสจะพบกับฮักเคนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ